คุณ ฉันจะไล่คุณออก ดีเลยดีเลย ตอนนี้ฉันอยู่ที่บริษัททำงานมาหลายปีแล้ว ตามมาตรฐานของประเทศ คุณต้องให้ฉัน ค่าชดเชยตามระดับ N1 ไม่ปิดบังเลย ประเทศ 8 เดือน ช่วงนี้คุณมารบกวนฉันทุกวัน ความเข้มข้นในการทำงานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เงินเดือนของฉันได้มาไม่คุ้มค่าเลย ฉันจะทำเรื่องลาออกเมื่อไหร่ หรือจะไปฝ่ายบุคคลตอนนี้เลย คุณฝันไปเถอะ คุณอย่าคิดจะลาออก คุณรำคาญฉันใช่ไหม ต่อไปฉันจะมารบกวนคุณทุกวัน ที่แท้เมื่อกี้นี้เองตอนที่ผู้บริหารหญิงกำลังไปทำงาน ถูกแก๊งมอเตอร์ไซค์ไล่ล่า แม้ว่าผู้บริหารหญิงจะเหยียบคันเร่งจนควันขึ้น ก็ยังไม่สามารถหนีจากพวกนั้นได้ และในตอนนั้นหัวหน้าแก๊งที่ไม่สนใจศีลธรรมก็ชักปืนออกมา ยิงยางรถของผู้บริหารหญิงจนระเบิด โชคดีที่ก่อนที่รถจะเสียการควบคุมทั้งหมด ผู้บริหารหญิงขับรถมาถึงพอดี ใต้ตึกบริษัทของตัวเอง ตอนที่ผู้บริหารหญิงเพิ่งลงจากรถ แก๊งมอเตอร์ไซค์ก็ล้อมเขาทันที แต่เมื่อพวกเขากำลังจะฆ่าประธานหญิงอย่างโหดเหี้ยม ยามหนุ่มคนหนึ่งกลับเดินออกมาอย่างใจเย็น และด่าทอทุกคนที่จอดรถมั่วหน้าบริษัท ถ้าไม่ขับออกไป เขาจะล็อกรถ ไอ้แมลงสาบมาจากไหน จัดการมันซะ จอดรถผิดกฎแล้วยังทำร้ายคนอีก พวกคุณเป็นอาชญากรนอกกฎหมายหรือไง เก่งมาก ในพริบตาเดียวทำให้สองนักฆ่าระดับท็อปบาดเจ็บสาหัส ตอนนั้นผู้หญิงในชุดดำเตือนหนุ่มน้อยว่าอย่ายุ่งเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะพวกเขาเป็นคู่หูนักฆ่าขาวดำของกลุ่มทหารรับจ้างนานาชาติ ถ้าหนุ่มน้อยไม่ออกไป จะมีนักฆ่าจำนวนมากมาจัดการเขาทันที แต่หนุ่มน้อยฟังแล้วไม่เพียงไม่กลัว กลับลงมือสู้กับคู่หูนักฆ่าขาวดำทันที ประธานหญิงเห็นหนุ่มน้อยกล้าหาญเช่นนี้ ก็เดินไปหาหนุ่มน้อยอย่างมั่นใจ แล้วเริ่มตะโกนใส่นักฆ่าสองคน แต่เขายังพูดไม่ทันจบ หนุ่มน้อยก็หันหลังเดินจากไป คุณจะไปแล้วเหรอ ไม่งั้นจะทำยังไงล่ะ 5 โมงแล้ว ฉันเลิกงานแล้ว คุณไปไม่ได้ ถ้าคุณไปแล้ว นักฆ่าเหล่านี้จะทำยังไง ตำแหน่งงานของเราไม่มีค่าล่วงเวลา ยิ่งไปกว่านั้นคืนนี้ ฉันยังนัดน้องมีไปกินข้าวด้วย ฉันจะให้ค่าล่วงเวลาคุณ คุณอยากได้อะไร ฉันให้คุณได้ทุกอย่าง อะไรก็ได้เหรอ จริงๆแล้วไม่ได้ แต่ถ้าเป็นคุณ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ คุณดูแห้งแล้ง ไม่มีอะไรเลย คุณ ฉันเป็นคุณหนูใหญ่ของกลุ่มบริษัทซูจือเมิ่ง ผู้ชายที่ตามจีบฉันมีเยอะมาก ก็ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป อย่าดูถูกตัวเอง คุณจะไปจริงๆ หรือ ไม่เป็นไรจะมีคนมาช่วยคุณ แต่พอหนุ่มน้อยเพิ่งจากไปไม่นาน จู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่ดูเท่มาก รีบมาที่นี่ นักรบหญิงที่หันกลับมา แค่โบกมือก็จัดการนักฆ่าสองคนได้แล้ว และเมื่อผู้บริหารหญิงเห็นดังนั้น ก็รู้ทันทีว่าหนุ่มน้อยคนนี้ไม่ธรรมดา จึงตัดสินใจจัดงานเลี้ยงขึ้น มาขอบคุณหนุ่มน้อยที่ช่วยชีวิต รอจนคนเหล่านี้เพิ่งออกไป ซีอีโอหญิงก็สั่งลูกน้อง สืบข้อมูลทั้งหมดของยามหนุ่ม แต่ลูกน้องพบว่าในขณะสืบสวน ตัวตนของหนุ่มน้อยนั้นลึกลับมาก และข้อมูลนั้นเป็นไฟล์เข้ารหัสระดับ 3S ในทั้งตึกนี้ คนที่มีสิทธิ์ดูข้อมูลไม่เกิน คนที่แท้ตัวตนที่แท้จริงของหนุ่มน้อยคือหัวหน้าวิหารมังกรเพราะเมื่อ5 ปีก่อนภรรยาที่รักของเขาถูกฆาตกรรมเขาจึงซ่อนตัวตนเพื่อหาตัวฆาตกรและวันนี้เขาได้พบร่องรอยของฆาตกรที่อยู่ใกล้ซีอีโอหญิงพบร่องรอยของฆาตกรงานเลี้ยงที่เขาจัดขึ้นเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการล่อฆาตกรออกมาในอีกด้านหนึ่งหลังจากซีอีโอหญิงรู้ว่าตัวตนของหนุ่มน้อยไม่ธรรมดาเธอจึงไปหาหนุ่มน้อยทุกวันเพื่อชักชวนให้เขาเข้าร่วมกับเธอแม้กระทั่งเตรียมอาหารกลางวันมูลค่าหลายล้านให้เขาทุกวันนี่มันหรูหราเกินไปแล้วรีบกินตอนร้อนๆ เธอรายงานคุณสู่กฎของบริษัทห้ามกินของในเวลาทำงานในฐานะพนักงานดีเด่นฉันมักจะเข้มงวดกับตัวเองคุณคิดว่าคุณเพิ่งจะอู้ฉันไม่เห็นนะรีบกิน ก็ได้ ใช่แล้วคุณจะใส่ชุดอะไรไปงานเลี้ยงก็ชุดนี้ ไปงานเลี้ยงคุณจะใส่ชุดยามเหรอแบบนั้นไม่ได้มีสูทไหมไม่มีเงินไม่ซื้อ เอาไปซื้อ ถ้าคุณเลือกไม่เป็นหลัก ฉันจะไปกับคุณเรื่องเล็กน้อยแค่นี้จะรบกวนคุณซูได้ยังไงเอาไปให้เจี้ยนเจี้ยนซื้อเสื้อผ้าใหม่หน่อยคุณเอาเงินฉันอีกแล้วไปใช้กับผู้หญิงคนอื่นคุณคิดว่าฉันเป็นคนโง่เหรอโง่ไม่โง่เราไม่รู้ใหญ่จริงไม่ใหญ่ ฉันจะไล่คุณออกได้เลยได้เลยตอนนี้ฉันอยู่ในบริษัททำงานมาหลายปีแล้วตามมาตรฐานของประเทศคุณต้องให้ฉันค่าชดเชยเงินเดือนระดับ N1 ไม่ปิดบังช่วงนี้คุณมารบกวนฉันทุกวันความเข้มข้นในการทำงานเพิ่มขึ้นอย่างมากเงินเดือนของฉันได้มาไม่คุ้มค่าเลยฉันจะลาออกเมื่อไหร่หรือว่าไปฝ่ายบุคคลตอนนี้เลยฝันไปเถอะอย่าคิดจะลาออกเลยคุณรำคาญฉันใช่ไหมต่อไปฉันจะมารบกวนคุณทุกวัน เลขาเสี่ยวเยเว่ฉันขอร้องคุณแล้วให้ฉันพบคุณสู่อีกครั้งเถอะฉันต้องการจริงๆบัตรเชิญใบนี้คุณเย่คุณกลับไปก่อนเถอะคุณทำแบบนี้ฉันก็ลำบากใจ มองอะไรเรื่องตลกของฉันมันน่าดูขนาดนั้นเลยเหรอหลงตัวเองคุณรปภ.อยู่ห่างๆเทพธิดาของฉันหน่อยไม่งั้นฉันจะชนคุณให้ตายลีหาคุณบ้าไปแล้วคิดว่าฉันไม่กล้าจริงๆ เหรอ X 1000 X 1 0 0ระวังบอกแล้วว่าที่นี่ห้ามจอดรถ รถเก่านี่ไม่เสียตอนเช้าก็เสียตอนเย็นดันมาเสียตอนนี้ฉัน ถือว่าคุณโชคดี ชิงเสวียกำไลหยกมูลค่าหลักล้านสมพันปีมูลค่าหลัก10 ล้านและยังมีของตระกูลหลี่มูลค่าหลักร้อยล้านสัญญาหนึ่งฉบับเพียงพอที่จะทำให้บริษัทของคุณก้าวหน้าไปอีกขั้นชิงเสวียฉันชอบคุณจริงๆเดี๋ยวก่อน ที่นี่เราไม่ให้สุนัขเข้าคุณตาบอดหรือไงฉันเป็นคนคนประจบก็ยังเป็นคนไปให้พ้นแกมันขี้แพ้ต่างหากที่เป็นหมาฉันบอกแกเลยนะฉันเป็นลูกชายคนโตของตระกูลหลี่ถ้าแกกล้าขวางฉันอีกฉันจะหาคนมาฆ่าแกอย่าโมโหขนาดนั้นมันทำให้ตับเสียหายง่ายฉันคำนวณดูแล้ววันนี้แกจะมีเคราะห์เลือดตกยางออก ยังมาทำเป็นหมอดูอีก ดี ฉันอยากฟังแกพูดว่าฉันจะมีเคราะห์เลือดตกยางออกยังไง ถ้าแกพูดผิด คนที่จะเลือดตกยางออก ก็คือแกนั่นแหละ เกรงว่าพูดต่อหน้าคนไม่ค่อยดี แกยังกลัวเสียหน้าอีกเหรอ ฉันกลัวแกจะเสียหน้า แกพูดไร้สาระเยอะจัง พูดมา พูดให้ชัดเจน วันนี้แกจะมีประจำเดือน ฉันเป็นผู้ชาย จะมีประจำเดือนบ้าอะไร วันนี้ฉันจะทำให้แกมีเคราะห์เลือดตกยางออก ฉัน ฤทธิ์สีดวงฉันกำเริบ แกดูพลาดแล้วล่ะ ฉันจะเอาที่อุดให้แก อุดไว้หน่อย แกคอยดู ฉันจะให้คุณซูไล่แกออก ฉันจะทำให้แกตาย โหดร้ายเกินทน รอฉันก่อน รอ บอกคุณไปนานแล้ว อย่าพูดมั่วทำให้คนโกรธ คุณไม่ต้องห่วง เห็นแก่ความสัมพันธ์ในอดีต รอฉันเจอคุณสู่ จะบอกเหตุผลเรื่องนี้กับเธอ จะไม่ให้คุณถูกไล่ออก ฉันอยากให้เธอไล่ฉันออก แต่ซูจือเมิ่งไม่ยอม คุณซูไม่ยอม เธอบอกคุณด้วยตัวเอง แน่นอนเธอเพิ่งพูดไป พอแล้ว ลีหาไปแล้ว คุณอย่าโม้เลย เราคบกันมา5 ปี คุณเป็นคนแบบไหน ฉันยังไม่รู้เหรอ ฉันสาบานด้วยจรรยาบรรณอาชีพ ที่ฉันพูดเป็นความจริงทั้งหมด งั้นคุณบอกมา คุณซูเป็นคนแบบไหน ผู้หญิงคนนั้นแย่มาก เธอเป็นนายทุน มาหาฉันทุกวัน ดูเหมือนว่าเอาอาหารเช้ามาให้ฉัน จริงๆแล้วเพื่อมาคุมงาน เพราะเธอ ฉันต้องหยุดเล่นเกมหลายรอบ พอแล้ว ถึงคุณจะโม้อีก ฉันก็จะไม่กลับไปคบกับคุณ ฉัน ตอนนั้นเป็นคุณปู่ที่ต้องการจับคู่เรา ฉันถึงได้ฝืนใจ อยู่กับคุณ เราแต่เดิม ก็ไม่ใช่คนในโลกเดียวกัน ฉันต้องการเป็นที่หนึ่งในหมู่คน ส่วนคุณ พอใจกับความธรรมดา ก็ไม่เลว แต่คุณนั้นเข้ามาในวงการของฉันไม่ได้ ฉันพูดเมื่อไหร่ ว่าจะกลับมาคืนดีกับคุณ คุณไม่พูดออกมา ฉันจะดูไม่ออกหรือ เจียงหาน ตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์จะมีความรัก คุณปู่ป่วยหนัก เพื่อเขา ฉันต้องเข้าไป งานเลี้ยงของตระกูลสู่ เพื่อพบกับบุคคลสำคัญของหอคอยมังกร พูดมาตั้งนาน ก็ยังต้องการพบฉันไม่ใช่หรือ หยุดหยุด หยุด ถ้าคนอื่นได้ยินเข้า คุณรู้ไหมว่าผลลัพธ์จะร้ายแรงแค่ไหน นั่นคือบุคคลสำคัญของหอคอยมังกร ฉัน บุคคลสำคัญคนนั้น เป็นหินป้องกันของเก้าทวีป พระราชาทรงประทานการยกเว้นการคุกเข่า เมื่อ5 ปีก่อนโกรธจนฟันดาบกวาดล้างเลือดทั้งในและนอกประเทศ ทุกอำนาจมืด คุณโมว่าเป็นเขา ถ้าคนอื่นได้ยินเข้า ตายก็ไม่รู้ว่าจะตายยังไง ฉันนี่มันจริงๆ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี ทำไมเธอยังเรียนรู้ พูดจาเหลวไหล ช่างมันเถอะเธอ ไม่พูดกับเธอแล้วไม่มีประโยชน์ ผู้หญิงคนนี้ทำไมไม่ฟังให้คนพูดจบล่ะ คนโบราณกล่าวไว้ว่า หน้าอกใหญ่แต่ไม่มีสมอง คนโบราณไม่หลอกฉันจริงๆ ไอเด็กเหม็น แกกล้าทำให้หลี่เศร้าขุ่นเคือง แกตายแน่ พี่น้องทั้งหลาย จัดการมัน อย่าใช้กำลัง มีอะไรก็พูดดีๆ ตอนนี้รู้สึกกลัวแล้วล่ะสิ วันที่แกทำให้หลี่เศร้าขุ่นเคือง ก็ควรจะคิดได้ว่า จะมีผลลัพธ์แบบนี้ ตอนนี้เสียใจไปก็สายแล้ว ตีมัน บอกแล้วว่าเป็นสังคมที่สงบสุขอย่าตีกันชนะก็เข้าคุกแพ้ก็เข้าโรงพยาบาลท่านประมุขจะจัดการคนพวกนี้ยังไงก่อกวนสร้างปัญหาส่งเข้าคุกแก้ไขด้วยการทำงานไม่ใช่ว่าตกลงกันว่าจะเข้าโรงพยาบาลเหรอฉันไม่อยากเข้าคุกพาตัวไป ท่านประมุขเราได้รับข่าวเบื้องหลังของกลุ่มทหารรับจ้างคือโบสถ์ตะวันตกพวกเขาเพื่อที่จะได้ชิปของซูจือเมิ่งในวันงานเลี้ยงน่าจะส่งคนไปอีกลอบสังหารซูจือเมิ่งสร้างความวุ่นวายดีเลยฆาตกรที่อยู่เบื้องหลังค่อยๆโผล่ออกมาแล้วฉันอยากจะดูพวกแมลงสาบในท่อระบายน้ำพวกนี้ยังจะเล่นกลอะไรได้อีก พี่เขยคุณพาฉันมาที่นี่ทำไมแน่นอนว่ามากินอาหารงานเลี้ยงขอบคุณของตระกูลสูมาตรฐานสูงมากใช้แต่เชฟมิชลิน3ดาวไม่กินก็เสียของงั้นเดี๋ยวฉันต้องกินเยอะๆ หน่อย พี่เขยแฟนเก่าของคุณรีบไปแย่งเธอกลับมาฉันไม่ไปรีบไป คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคุณไม่ใช่เจียงหานคุณเข้ามาได้ยังไงฉันไม่ได้บอกคุณเหรอซูจือเมิ่งเชิญฉันมาเป็นไปไม่ได้คุณล้อเล่นอะไรอยู่ระวังสถานการณ์และความเหมาะสมคุณไม่ห่วงชีวิตตัวเองแต่อย่าพาจินจินไปด้วยฉันบอกคุณแล้วพี่เขยของฉันมีบัตรเชิญจริงๆจินจินงานเลี้ยงครั้งนี้เชิญบุคคลสำคัญจากวังมังกรระดับสูงมากบัตรเชิญนี้เป็นของทั้งเมืองเจียงคนที่มีทรัพย์สินมากกว่า500 ล้านถึงจะได้รับบัตรเชิญของฉันทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณหลี่ใช้ความสัมพันธ์ในครอบครัวถึงจะได้มาพี่เขยของคุณจะไปหามาจากไหนถูกต้องฉันใช้ความพยายามอย่างมากถึงจะได้บัตรเชิญมาไอ้หนุ่มคนนี้มันจนเขาไม่มีบัตรเชิญแน่นอนคุณคงไม่ใช่ใช้ความสะดวกจากงานรักษาความปลอดภัยแอบเข้ามาใช่ไหมคุณหลี่ประจำเดือนของคุณหมดหรือยัง ผู้ชายก็มีประจำเดือนได้เหรอคุณหุบปาก คุณเป็นแค่คนที่แอบเข้ามาในงานเลี้ยงมีสิทธิ์อะไรพูดที่นี่คนมาเอาเขาไปโยนออกไปเพื่อไม่ให้สถานที่นี้สกปรกสถานที่ระดับสูงแบบนี้ใครบอกว่าฉันแอบเข้ามา บัตรเชิญอยู่ที่นี่คุณหลอกใครอยู่ ดูบัตรเชิญนี้สินี่คือบัตรเชิญจริงๆของคุณไม่เหมือนของฉันนั่นต้องเป็นของปลอมแน่ๆไม่เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะของคุณระดับต่ำกว่าคุณ แขกทุกคนที่อยู่ที่นี่รวมถึงคนจาก8ตระกูลใหญ่ทุกคนมีเหมือนของฉันคุณหมายความว่าพวกเขาระดับก็ต่ำมาก8ตระกูลพวกเขาสูงส่งมากไหมแน่นอน8ตระกูลแบ่งกันดูแลอุตสาหกรรมใหญ่8แห่งของเมืองเจียงมูลค่าตลาดอาจถึงพันล้านบีบคุณตายได้เหมือนบีบมดตายตัวหนึ่งเอะเอาไว้ทำไม ท่านประธานเจ้ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแอบเข้ามาในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสำคัญขนาดนี้เพิ่มกำลังตำรวจหน่อยนั่นก็ปกติทำไมต้องทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เขาอยากเข้าร่วมงานเลี้ยงนั่งร่วมโต๊ะกับเราวันนี้คือการเข้าเฝ้าพระราชวังมังกรสถานที่สำคัญของบุคคลใหญ่เขาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่นี่นั่งเทียบเท่ากับเราคุณมีคุณสมบัตินี้หรือคนมาไล่เขาออกไปท่านประธานเจ้าโดยรวมงานเลี้ยงประตูมังกรวันนี้เป้าหมายของคุณและฉันเหมือนกันทั้งหมดเพื่อเอาใจท่านนั้นแต่ตระกูลของเรานำสมบัติล้ำค่าของเราออกมาเพื่อถวายให้ท่านนั้น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนี้อยู่ที่นี่ขวางตาท่านนั้น คุณและฉันจะสูญเสียความพยายามทั้งหมดคุณรับผิดชอบเรื่องนี้ได้ไหม ที่แท้ก็มาส่งของให้ฉันช่างสุภาพจริงๆรปภ.คุณคิดอะไรอยู่ส่งของให้คุณคุณคู่ควรไหมฉันก็คือคนที่พวกคุณพูดถึงบุคคลสำคัญของวังมังกรแต่ทว่าของที่พวกคุณส่งมานี่มันขยะ น่าขายหน้าจริงๆคุณพูดว่าอะไรนะคุณพูดว่าของที่เราส่งมาเป็นขยะไม่งั้นล่ะเจียงหานหยุดพูดเดี๋ยวนี้รปภ.ตัวเล็กๆคนหนึ่งจะรู้อะไรเกี่ยวกับสมบัติโบราณหยุดพูดเหลวไหลได้แล้วถ้าทำให้ตระกูลใหญ่ทั้ง8โกรธผลที่ตามมาคุณรับไม่ไหวแน่มันก็เป็นขยะอยู่แล้วคุณก็รู้ว่าฉันชอบพูดความจริงเหมือนกบที่อ้าปากพูดจาใหญ่โตจริงๆสมบัติที่อยู่ที่นี่ชิ้นไหนไม่มูลค่าหลายล้านแม้แต่เศษเสี้ยวหรือฝุ่นผงก็ยังมีค่ามากกว่าชีวิตของรปภ.อย่างคุณมีค่าพูดจาโอ้อวดวันนี้จะให้คุณแมลงในโคลนได้เห็นว่าอะไรคือฟ้าสูงแผ่นดินต่ำฉันจะเอาของของเราออกมาเดี๋ยวนี้สมบัติตกทอดของครอบครัวให้คุณรู้ว่ามันคืออะไรของล้ำค่าหายาก สมบัติตกทอดของ8ตระกูลใหญ่แต่ละชิ้นแพงมากจริงๆหยกเลือดหินนั้นวางในตลาดอย่างน้อยก็50 ล้านขึ้นไปไม่ต้องพูดถึงการแกะสลักที่งดงามขนาดนี้และพระพุทธรูปใหญ่สมัยซ่งใต้นี่คือของที่วังมู่ถวายใช่ไหม8ตระกูลใหญ่ใจปั้มจริงๆแม้แต่ของแบบนี้ก็เอาออกมาได้เพื่อเอาใจคนใหญ่คนโตของวังมังกรอย่าว่าแต่ยามคนนี้เลยชีวิตนี้ของฉันไม่เคยเห็นมากมายขนาดนี้สมบัติล้ำค่ามากมายเป็นไงบ้างตะลึงไปเลยใช่ไหม ขอโทษนะเมื่อกี้ฉันอยู่ไกลเลยดูไม่ชัดเจนฉันนึกว่ามันเป็นขยะตอนนี้ฉันดูอย่างละเอียดยังไม่เท่าขยะเลย คุณพูดอะไรนะคุณกล้าพูดว่าสมบัติตกทอดของเรายังไม่เท่าขยะสมบัติเหล่านี้แต่ละชิ้นวางในงานประมูลมีมูลค่าหลายร้อยล้านคุณเป็นแค่ยามคนหนึ่งพูดอะไรก็ขยะฉันว่าคุณตั้งใจมาสร้างปัญหานะเจียงหานหุบปากซะอย่ามาโม้ที่นี่เลยถ้าทำให้ตระกูลใหญ่ทั้ง8โกรธฉันช่วยคุณไม่ได้จริงๆรีบอะไรนี่มันก็แค่ขยะ เจียนเจียนดูนั่นสิอะไร5 นิ้ว หุบปากซะนี่คือสมบัติล้ำค่าของตระกูลเจ้าเรามูลค่า500 ล้านสืบทอดมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังจนถึงปัจจุบันอ่างสมบัติหยกทองคำ5 นิ้ว เป็นของล้ำค่าในราชวงศ์คุณกล้าวิจารณ์ด้วยเหรอก็คืออะไรสักอย่างที่เป็นชามเจียนเจียนดูสิเหมือนหรือเปล่าชามน้ำของว่างไฉที่บ้านเราอย่าพูดนะมันเหมือนจริงๆใช่ เหมือนแต่ไม่ละเอียดเท่าชามของว่างไฉคุณกล้ามากคุณกล้าพูดว่าตระกูลเจ้าสมบัติประจำตระกูลมูลค่า500 ล้านไม่ดีเท่าชามหมาของคุณดูถูกตระกูลเจ้าแบบนี้ไม่เห็นหัวพวกเราเลยจริงๆ กองขยะ เจียนเจียนคุณไม่บอกหรือว่าเตียงคุณสั่นตลอดเอาอันนี้มารองข้างล่างพอดีปล่อยมือสกปรกของคุณนั่นคือสมบัติตกทอดของครอบครัวฉันคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะดูหมิ่นมันคุณไม่ได้บอกว่าจะให้ฉันเหรอทำไมฉันถึงเอาไม่ได้ฉันถุยสมบัติเหล่านี้ล้วนเป็นของตระกูลใหญ่ทั้ง8ของเราเตรียมไว้สำหรับบุคคลสำคัญคนนั้นแค่หยกมรกตนี้ก็เป็นสมบัติล้ำค่าที่หาซื้อไม่ได้คุณเป็นใครกัน ยังเอาไปหนุนเตียงอีกคุณมีชีวิตกี่ชีวิตที่จะเอามาหนุนให้ฉันวางลงไม่ได้เหรอน่าเสียดายในกองขยะพวกนี้ฉันยังเห็นว่ามันมีประโยชน์บ้างคุณดูรูปร่างของมันสิก็ถือว่าเป็นระเบียบความแข็งก็พอใช้ได้พอดีเลยเอาไม้ผูกใต้เตียงของคุณมาเปลี่ยนแทนคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนี้คุณหญิงยโสขนาดนี้วันนี้ถ้าฉันไม่จัดการคุณตระกูลหลีของฉันต่อไปจะเดินในเมืองเจียงได้อย่างไรท่านลุงและอาคนนี้วันนี้ดูหมิ่นไม่ใช่แค่ตระกูลหลีของฉันเขาดูหมิ่นเมืองเจียงของเราขุนนางชั้นสูงทั้งหมดควรจัดการอย่างไร คุณเป็นแค่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตัวเล็กๆวิ่งมาที่นี่เพื่อก่อเรื่องยังกล้าพูดจาดูถูกช่างไม่รู้จักอายจริงๆถ้าพวกเราไม่จัดการกับเจ้าเกรงว่าเมืองเจียงคงจะคิดว่าพวกเราผู้มีอำนาจไร้ความสามารถแล้วล่ะข้าขอแนะนำหักแขนขาแล้วโยนออกไป กล้าดูถูกสมบัติตกทอดของข้าจะถลกหนังเจ้าดึงเอ็นเจ้าออกมาประจานกลางถนนใครก็ได้ข้าขอดูหน่อยว่าใครกล้าทำร้ายพี่ชายบริการของข้า ท่านสู่ท่านมาแล้วขอแสดงความยินดีกับท่านสู่ล่วงหน้าในงานเลี้ยงครั้งนี้ได้เชื่อมสัมพันธ์กับวังมังกรนี่มันงานเลี้ยงประตูมังกรของท่านสู่จริงๆข้าประตูมังกรของวังมังกรทะยานขึ้นสู่ฟ้าเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองเจียงน่าเสียดายที่มีบอดี้การ์ดคนหนึ่งทำให้สถานที่ของท่านแปดเปื้อนบอดี้การ์ดท่านสู่เขาเป็นแค่คนที่ไม่มีความรู้บอดี้การ์ดตัวเล็กๆแน่นอนว่าไม่รู้ถึงความสูงส่งของท่านไม่ได้ตั้งใจล่วงเกินขอท่านอย่าได้ถือสาเขาเลยเจียงหานยังไม่รีบขอโทษท่านสู่อีกอย่าได้ถือสาเขารู้หรือไม่งานเลี้ยงนี้สำหรับพวกเราสำคัญขนาดไหนพวกเราทั้งเมืองเจียงบรรดาผู้มีอำนาจและขุนนางทั้งหมดก็พึ่งพาวันนี้เพื่อก้าวขึ้นเป็นมังกรถ้าพนักงานรักษาความปลอดภัยคนนี้ในสถานที่นี้ทำให้บุคคลสำคัญคนนั้นไม่พอใจไม่เพียงแต่จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้แต่ถ้าบุคคลสำคัญคนนั้นโกรธขึ้นมาครอบครัวของเราทั้งหมดอาจถูกทำลายได้ในพริบตาเขาคือการลบหลู่ห้องบัลลังก์มังกรความผิดนี้สมควรตายแต่ชิงเสวียเธออย่าได้ขอร้องแทนคนไร้ค่าคนนี้เลยหรือว่าเธอไม่รู้หรือว่าคุณซูมีวิธีการจัดการอย่างไรคุณซูพูดคำไหนคำนั้นเสมอเด็ดขาดและไม่ลังเลนั่นแหละถูกต้องแล้วคนไร้ค่าคนนี้วันนี้ต้องตายแน่นอนเธออย่าขอร้องแทนเขาเลยเพื่อไม่ให้ตัวเธอเองต้องเดือดร้อนไปด้วยคุณสู่เด็กคนนี้ดูหมิ่นสมบัติประจำตระกูลของฉันดูหมิ่นชื่อเสียงของตระกูลเจียงเฉิงและยังทำลายงานเลี้ยงที่คุณจัดเตรียมไว้สำหรับบุคคลสำคัญงานเลี้ยงตอนเย็นวันนี้สมควรถูกถลกหนังและดึงเส้นเอ็นเพื่อเป็นการเตือนคนอื่น ดี เธอได้ยินพวกเขาพูดว่าอย่างไรหรือเปล่าเธอบอกว่าเธอทำลายงานเลี้ยงที่สำคัญขนาดนี้ของฉันเธอจะชดใช้ฉันอย่างไร คิดคำนวณดูแล้วคำนวณเธอต้องชดใช้ด้วยชีวิตทั้งชีวิตของเธอเธอคนแอฟริกาผิวดำขนาดนี้ฉันถูกใส่ร้ายฉันไปทำลายอะไรเมื่อไหร่ตอนนี้ขอร้องสายไปแล้วคุณดูหมิ่นสมบัติประจำตระกูลของเราและยังดูหมิ่นเกียรติของเรา คุณน่ะต้องทำตามที่คุณซูบอกชดใช้ด้วยชีวิตฟังสิทุกคนเห็นคุณทำลายงานเลี้ยงของฉันคุณน่ะยอมขายตัวให้ฉันเถอะเมื่อกี้ฉันแค่ทำของพังไปไม่กี่ชิ้นเองนั่นเรียกว่าทำลายเหรอทุกคนดูอยู่ นี่ถึงเรียกว่าทำลายฉันเครื่องเคลือบสามสีของฉันพระหยกสมัยซ่งใต้ของฉันหยกจวินซานของฉันไอ้คนเลวกล้าดียังไงคุณสู่คุณเห็นไหมสมบัติเหล่านี้เราเตรียมไว้เพื่อถวายให้บุคคลสำคัญของวังมังกรตอนนี้ถูกไอ้ขี้แพ้นี่ทำลายหมดแล้วเขากล้าหาญเกินไปแล้วรปภ.ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเมืองเจียงโจวและทั่วทั้งโลกไม่มีที่ให้คุณอยู่อีกต่อไปตาคุณข้างไหนเห็นคุณสู่โกรธฉันนี่ชัดเจนว่าช่วยเธอแก้ปัญหาช่วยเธอจัดการขยะพวกคุณกลุ่มนี้ทุกวันส่งไปที่กลุ่มบริษัทสู่ส่งขยะบางอย่างมาคุณคิดว่าประธานสู่ของเราเป็นสถานีรีไซเคิลขยะหรือไงนี่ทั้งหมดคือสมบัติล้ำค่าของเรามีค่าเกินกว่าจะประเมินราคาได้คุณกลับบอกว่ามันเป็นขยะขอโทษฉันพูดไม่รอบคอบพอพูดอย่างเคร่งครัดนี่ควรจะเป็นขยะอันตรายที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้รปภ.คุณเอาเท้าออกจากสมบัติล้ำค่าของบ้านฉันย้ายออกไปไม่ขอโทษที ฉันบอกแล้วว่าสิ่งนี้แข็งพอไม่ให้คุณใช้เป็นแผ่นรองเตียงมันเสียของจริงๆฉันจะฆ่าคุณคุณนี่มันไร้กฎเกณฑ์จริงๆเจียงหานคุณกำลังเล่นกับไฟวันนี้พวกเราทุกคนที่เป็นชนชั้นสูงสมบัติล้ำค่าที่สืบทอดกันมาในครอบครัวถูกคนที่มีเงินเดือน 3,000 นี้แมลงสาบชั้นต่ำทำลายนี่มันคือการตบหน้าชนชั้นสูงของเราถ้าไม่ลงโทษอย่างรุนแรงจากนี้ไปเราจะยืนหยัดในเมืองเจียงได้อย่างไรท่านสู่ข้าพเจ้าในนามของตระกูลหลี่แห่งเจียงเฉิงขอร้องท่านลงโทษอย่างหนักกับคนนี้คนที่ไม่รู้จักที่ตายที่เป็นท่านสู่ข้าพเจ้าในนามของตระกูลเจ้าลงโทษอย่างหนักกับคนนี้ข้าพเจ้าในนามของตระกูลหลิงตระกูลเจ้าของข้าพเจ้าก็เช่นกันลงโทษอย่างหนักลงโทษอย่างหนักลงโทษอย่างหนักดี ถึงเวลาแล้วที่จะจัดการกับคนที่ไม่รู้จักที่ตายที่เป็นนี้คนนี้รปภ.ท่านสู่พูดเองว่าจะจัดการกับเจ้าวันนี้เจ้าตายแน่ต่อไปในเจียงเฉิงจะไม่มีที่ยืนสำหรับเจ้าอีกต่อไปไม่ใช่แค่เจียงเฉิงทั่วทั้ง9จังหวัดก็จะไม่มีที่ยืนสำหรับเขาเจียงหานข้าพเจ้ารู้ว่าเจ้าทำเพื่อดึงดูดความสนใจของข้าพเจ้าแต่การทำเรื่องไร้สาระนี้จะทำลายอนาคตของเจ้าเองเจ้ายังไม่รู้สึกผิดอีกหรือข้าพเจ้าไม่อยากฟังเจ้าพูดโอ้อวดอีกแล้วถ้าข้าพเจ้าเป็นเจ้าก็จะรีบขอโทษท่านสู่ทันทีไม่แน่ว่าท่านสู่อาจใจอ่อนและอาจจะยกโทษให้เจ้าฝันไปเถอะท่านสู่พูดคำไหนคำนั้นข้าพเจ้าแนะนำเจ้าอย่าเสียเวลาเปล่าเลยรีบล้างคอให้สะอาดรอความตายเถอะเจ้าท่านสู่ท่านผู้ใหญ่คนนั้นกำลังมาจัดการกับแมลงตัวนี้ก่อนพวกเธอหุบปากพี่สู่พี่เขยของฉันเขาไม่ได้ตั้งใจเขาแค่ชอบพูดความจริงเท่านั้น เธอ ฉันพูดอะไรผิดหรือเปล่าเด็กสาวเธอโดนไอ้โง่นี่หลอกจนขาเป๋เลยหมายความว่าไงเจียนเจียนครั้งนี้เป็นความผิดของเจียงหานเขาจริงๆแล้วเกินไปมากและเมิดกฎแม้แต่คุณซูก็ยังโกรธแต่ฉันรู้ผู้ชายทุกคนก็อยากทำตัวเท่ต่อหน้าสาวสวยฉันเข้าใจแต่เธอไม่ดูบ้างเหรอที่นี่คือที่ไหนเธอใส่เสื้อผ้าราคา100 บาทชุดทำงานกางเกงขาดขาด นี่รองเท้าหนังเก่าๆเธอเหมาะสมไหมฉันบอกเธอขยะก็ควรอยู่ในกองขยะคนมาคุณซูสั่งจับตัวไว้กระดานชิงหลงจูเชวี่ไปหู เสวียนอู่จับขยะนี่ไป พวกเธอจับผิดคนแล้ว จับเขา ผิดแล้ว ไม่ผิดหรอก เจียงหาเป็นของเรา หัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยของกลุ่มสูไม่จับคุณ จับเขา คุณเข้าใจผิดแล้ว จับเขาสิ คุณสู้สั่งมา ใช่แล้ว คนที่ฉันต้องจัดการ ก็คือขยะนี้ ได้ยินกันหมดแล้วใช่ไหม จัดการขยะนี้ซะ ได้เลย ไป คุณ ฉันไม่ใช่ขยะ เขาต่างหาก เขาเป็นคนก่อกวนในงานเลี้ยงของคุณ เขาทำลายสมบัติของตระกูลเรา ทุกชิ้น ยังดูถูกเชื้อสายตระกูลเรา ทำไมคุณต้องลงโทษฉัน ใช่ คุณสู่ ฉันสามารถเป็นพยานได้ รปภ.ที่ไม่ได้เรื่องคนนี้ ก่อเรื่องที่นี่ คนที่ควรถูกลงโทษคือเขา ใช่ ลงโทษเขา พอแล้ว สิ่งที่พวกคุณพูดฉันรู้หมดแล้ว แต่พี่รปภ.คนนี้ ฉันจะปกป้องเขา อะไรนะ คุณซูผู้ยิ่งใหญ่ คุณปกป้องคนไร้ค่าคนนี้ พวกคุณมีความสัมพันธ์อะไรกันแน่ คุณซูคิดดีแล้วหรือ เพื่อรปภ.คนเดียว คุณจะทำให้ตระกูลใหญ่ทั้ง8โกรธและคนดังในเจียงเฉิง คนดังในเจียงเฉิง เมื่อเทียบกับพี่รปภ.ของฉัน นับเป็นอะไร นี่มันการล่วงละเมิดทางเพศในที่ทำงานนะ งั้นก็ไปฟ้องฉันสิ ท่านสู่ ถ้าคุณยังดื้อดึง งั้นตระกูลใหญ่ทั้ง8ของเรา จะส่งคนมาจัดการกับยามคนนี้แทนคุณ คุณกล้าเหรอ คนที่ฉันซูจือเมิ่งเลือกแล้ว ฉันอยากรู้ว่าใครกล้าทำอะไร นี่ เด็กคนนี้เป็นคนของท่านซูจริงๆ เขาไม่ใช่ชอบคุณเหรอ เขาจะรู้จักได้ยังไง ท่านซูนัก ชัดเจนว่าเขาเป็นแค่ ยามตัวเล็กๆคนหนึ่ง ยามแล้วไง พี่ซูยังลงมือเอง ส่งพี่เขยฉันกลับบ้านเลยนะ นั่นแน่นอนว่า เธอยังขับรถเอง ส่งพี่เขยฉันกลับบ้าน ยังทำอาหารเช้าให้ด้วย นี่คือชอบใช่ไหม เป็นไปไม่ได้ ท่านซูจะเป็นไปได้ยังไง ที่จะชอบยามตัวเล็กๆแบบเขา มากที่สุดก็แค่ท่านซูเอ็นดูลูกน้อง ใช้เป็นข้ออ้าง เพื่อไว้ชีวิตเขา เจียงหาน เราคบกันมา5 ปี ฟังคำแนะนำฉันสักครั้ง ตอนนี้คุณกำลังทำให้ คนดังทั้งเมืองเจียงโกรธท่านซูดีกับคุณขนาดนั้น รีบขอโทษเถอะ อย่าเพิ่มปัญหาให้เธอเพราะคนนอกเลย ความสัมพันธ์5 ปี คนนอก เข้ามาจากข้างนอก คุณบอกฉันให้ชัดเจน เธอดีตรงไหน เธอขาว เขาดำมาก คุณ ท่านสู่ ท่านฟังหน่อย ไอ้หนุ่มนี่ มันเป็นคนในรักคุณ เขาไม่คู่ควรที่คุณจะปกป้องเขา ท่านสู่ ถึงแม้ว่าตระกูลเจ้าของฉัน จะไม่แข็งแกร่งเท่าตระกูลสู่ของพวกคุณ แต่ฉันแก่กว่าคุณไม่กี่ปี ฉันยังอยากเตือนคุณ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้ตระกูลใหญ่ๆของพวกเรา และคนดังในเมืองเจียงเฉิง เขาทำของพัง เป็นของขวัญให้กับท่านผู้ยิ่งใหญ่แห่งวังมังกร 8 ทำให้วังมังกรไม่พอใจ เป็นบุคคลที่มีอำนาจมาก แค่ความผิดนี้ของเขา คุณจะปกป้องเขา คุณกล้าไหม คุณจะปกป้องเขาได้ไหม พูดมากขนาดนั้น คุณกล้าตีฉัน ตี ถ้าคุณกล้าจริง คุณตีคนสำคัญทั้งหมดในเมืองเจียงเฉิง ให้หมดเลย คนบ้าบิ่น คำขอของคุณบ้าบิ่นจริงๆ แต่ในเมื่อคุณขออย่างจริงใจ ฉันจะทำให้คุณพอใจ มาเรียงแถวให้ดี มาทีละคน มาคนต่อไปทำไมไม่มาแล้วคุณกล้าตบฉันจริงๆ หรืออย่ามากล่าวหาฉันแบบนี้ไม่ใช่ว่าฉันอยากตบคุณเขาต่างหากเขาให้ฉันตบคุณฉันรปภ.คุณอยากตายใช่ไหมฉันแค่ช่วยคนอื่นดี ในเมื่อคุณอยากตายงั้นฉันจะจัดให้วันนี้รปภ.ตัวเล็กๆคนหนึ่งกล้าท้าทายอย่างเปิดเผยผู้มีอำนาจทั้งหมดในเจียงเฉิงหยิ่งยโสสุดๆยังทำลายของที่เรามอบให้สมบัติประจำตระกูลของบุคคลสำคัญคนนั้นดูจากความผิดของเขาตายก็สมควรแล้วดังนั้นตระกูลหลี่ของเราจะเป็นผู้นำขอให้8ตระกูลใหญ่ช่วยฉันออกคำสั่งตัดทางรอดเพื่อเป็นตัวอย่าง ฉันอยากรู้ว่าใครกล้าตระกูลหลี่ของเราก็กล้าออกคำสั่งทันทีตัดทางรอดของเขาตระกูลหลินของเราจะตามมาตัดทางรอดของเขาสังคมที่ปกครองด้วยกฎหมายทำไมยังมีเรื่องตัดทางรอดแบบนี้อีกคุณเป็นแค่รปภ.ตัวเล็กๆจะมาพูดเรื่องกฎหมายกับเราได้ยังไงฉันบอกคุณเลยเงินก็คือกฎหมายอำนาจก็คือกฎหมายฉันมีอำนาจมีเงินฉันก็คือกฎหมายคุณไม่มีอำนาจไม่มีเงินคุณก็แค่แมลงตัวเล็กๆคุณก็แค่เนื้อปลาบนเขียงถูกคนอื่นควบคุมจริงเหรอในวันปกติพวกคุณก็เป็นแบบนี้กดขี่ข่มเหงประชาชนกดขี่ข่มเหงสามารถทำให้ฉันหลี่เศร้ารู้สึกดีขึ้นได้นั่นคือเกียรติของพวกคุณที่อยู่ระดับล่างเกียรติ คุณเป็นแค่ยามทำให้ตระกูลใหญ่ทั้ง8ร่วมมือกันเพื่อจัดการคุณเป็นช่วงเวลาที่คุณภูมิใจที่สุดในชีวิตงั้นฉันต้องขอบคุณคุณนะก็ได้วันนี้ ว่าฟ้ายังมีฟ้าคนยังมีคนที่เก่งกว่าแค่ฉันโทรศัพท์ครั้งเดียวก็สามารถทำให้ตระกูลใหญ่ทั้ง8ของคุณในพริบตาล่มสลาย เจียงหานคุณจะได้แสดงพลังที่แท้จริงของคุณแล้วเจียงหานหรือว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่ฉันไม่รู้ ฉันบอกพวกคุณเลยพี่เขยของฉันเก่งมากเจอเขาแล้วถือว่าพวกคุณเจอของแข็งแล้ว เด็กคนนี้มั่นใจขนาดนี้หรือว่า เป็นไปไม่ได้หรือว่าเขามีจริงๆพลังที่ยิ่งใหญ่ฮัลโหลนี่คือสายด่วนเมือง12345ใช่ไหมฉันจ่ายประกันสังคมทุกเดือนแต่วันนี้มีบริษัทต้องการตัดทางทำมาหากินของฉันใช่ใช่ ใช่พวกเขาเรียกตัวเองว่าอะไรแปดตระกูล บอกว่าแกมันโง่ ฉันยังคิดว่าจะล้างแค้นพวกเราอย่างไรทำมาตั้งนานโทรแจ้งเบาะแสสิรปภ.แกจะทำให้พวกเราขำตายหรือไงพวกเราแปดตระกูลแห่งเจียงเฉิงเป็นชนชั้นสูงนะแกก็แค่โทรไปสายด่วนเมืองเล็กๆ12345แกสมองมีปัญหาหรือเปล่าเจียงหาน แกบ้าหรือเปล่าคนของสายด่วนเมืองไม่กล้าแต่ต้องแปดตระกูลเลยแม้แต่หัวหน้าของพวกเขาก็ต้องก้มหัวให้แปดตระกูลได้ยินไหม10 นาทียึดสิทธิพิเศษของเจียงเฉิงคือฉันจะทำให้แปดตระกูลไม่มีทางรอด